พิธาโพสต์ภาพออกเดทกับพิพิมแต่ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุด พิธาโพสต์ภาพออกเดทกับพิพิมหลังจบประชุมสภา แต่ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุด ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีจาน3ชุดหากไปกันแค่2คนจริง 4 กรกฎาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากจบการประชุมสภา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โพสต์ภาพและข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพดินเนอร์กับลูกสาวพิพิม โดยระบุข้อความว่า Date Night with Dad หลังจากโพสต์ภาพไม่นานมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก ชื่นชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของผู้เป็นพ่อกับลูก อย่างไรก็ตามได้มีผู้ตั้งข้อสงสัยเช่นกัน คอมเมนต์หนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไปกัน2คน แต่มีจานและแก้วน้ำ3ชุด พร้อมกับตั้งคำถามว่าไปกับใครหรือไม่ เช่น3จานแบบเอ๊ะ ใครนะ ขณะที่บางคนเห็นได้ระบุว่า จัดที่นั่งแบบนี้ไปกับมาม่าตายแน่นอน พ่อส้มแม่ส้มลูกส้ม